เราก็ต้องโอ้สัจธรรมมันเป็นลักษณะนี้ มีก็ต้องแลกเปลี่ยน มีเงินก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้ไปซื้อเอาดีก็ไม่ได้ จะไปซื้อความชั่วก็ไม่ได้ ไปซื้อกลางวันให้เป็นกลางคืนก็ไม่ได้ อะไรลักษณะ ที่สุดของมันก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกระทำนั่นเอง เราเคยทำไม่ดีมาก่อนเราก็เลิกซะ เราไปทำดี ไต่ตองทบทวนแล้วใคร่ครวญแล้วหามาได้ ก็ต้องมีเก็บบ้างแต่ทุกวันมันไม่มีเก็บเลย ท่านได้กล่าวไว้แต่ไหนแต่ไรบอกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก ต้องมีปัญญาไปหาเงินมาใช้หนี้ ไม่ใช่เอาปัญญาไปใช้เลย โดยตรง บอกว่าผมฉลาดกว่าคุณเอาความฉลาดของผมไปเถอะเพื่อจะใช้หนี้ ที่ยืมเงินไปเลย ถ้าตกลงกันได้ก็ดีไปไม่เอาแล้ว ไม่มีก็ไม่เอาแล้วเลิกอันนี้พอไปได้ พอได้ไม่ต้องอาฆาตพยาบาทไม่ต้องเป็นหนี้กัน ภพหน้าชาติหน้า เป็นปัจจุบันให้มันจบแล้ว ให้มันแล้วแล้ว แล้วแล้ว ให้มันแล้วแล้วมันถ้าถ้าศัพท์อย่างนี้ก็ไปใช้ได้ทั่วๆไปเหมือนกันนะ ใช้ได้หลายอย่าง ให้มันแล้วกันไป ผมไม่อาฆาตกับคุณคุณไม่อาฆาตกับผม คบกันไปได้ เข้าใจกันได้ ทุกวันนี้มัน เกือบทุกเรื่องอย่างตัวอย่างตัวค้ำ เมื่อก่อนต้นไม้จะปลูก มันมีรากแก้วอย่างทุกอย่างต้นลำไย หลวงพ่อเคยอยู่สวนลำไยลำไยมาก่อน ทางเมืองลำพูนทางเชียงใหม่ ทุกวันนี้ก็ไปได้ทั่วเลย เขาตัดกิ่งไงตัดกิ่งไม่มีรากแก้ว มาปลูก ก็ได้ผลเหมือนกัน แต่โค่นเร็วนะโค่นเร็วเพราะเขาไม่ไม่มีรากแก้วยึด รากฐานของชีวิตของคนนี่ก็เช่นกัน รากฐานถ้ามันไม่แน่นนะยุ่งยุ่งเลย เอายืนแค่ยืนโคลงเคงนี่ก็ยุ่งแล้ว ก้าวไปไม่ถนัดก้าวอย่างไม่มั่นคง อันนี้ก็แย่แล้วตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ผิดยุ่งเลย ย่ำแย่เลย คนเรา เป็นผู้มีสติมีปัญญาแต่คนที่ มีสติมีปัญญามีคุณงามความดี ไปทำลายมันทีนี้ไปทำลาย บางทีนั่งทำลายมันตั้งแต่นั้นนะ ทำทำลายสติปัญญาทำลายสมองตัวเองตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาเอาแล้วทำลายแล้ว อย่างยกตัวอย่างสิงอมควันนะก็พวก มันกลับมันกลับกันนะ